บอกเขาไปด้วยว่าช่องแบภูกับช่องปาจีก็จะไม่ทำแล้วนะคะ
ท่านผู้ชมทุกท่านครับกับผมครับในรายการ GAGTWO TV กับผม กับผมหมีภูและ
ปาจีค่ะ
นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นเกมที่โคตรตลกที่โคตรจะตัวเล็กนะครับ
เพราะมันชื่อเกมมันก็เล็กแล้วอะค่ะ
เราจะมาฝึกการเป็นทหารนะครับแต่เรา อ่ะคุณคุณต้องปาเข้าเข้าเซิร์ฟนะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ อืมมาเข้ามาแล้วครับ อ่าครับกดเริ่มนะครับ คุณต้องไป
ตัวดิฉันสวยและรวยมาก
อูอี <laughs> อูอีเลยเหรอ
ใครคะ
เปล่าครับเปล่าครับผมพูดไปงั้นแหละครับอ้าวครับ คือตอนนี้ครับเราจะมา cast เกมด้วยกันนานๆทีเรา cast ทีหนึ่งครับ
ค่ะ แล้วช่องไป แบภูก็จะไม่ได้ทำแล้วนะคะ เพราะว่า เครื่องมันเสียค่ะ
เอาละครับตอนนี้ผม
โอ๊ยเจอละ เจอละ
เฮ้ยโอ้โหเจอแล้วเหรอนี่พังเปิดประตู
อุ้ย เสียงหัวคูชิบหาย
อืมตอนนี้ผมเจอปืนที่ค่อนข้าง ที่ค่อนข้าง ซูมได้เยอะพอสมควรนะครับ คุณต้องไปไหนวะ
ดิฉันเจอปืนที่คุณโคตรชอบเลยค่ะ
ไม่ไรล่ะ
ปืนเลื่อยค่ะ
ชิบหายเรือจม เดี๋ยวชิบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้ละอยู่ตรงไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้ละโอ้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 ระวังเรือ
<laughs>
<laughs> โอ้โหเดี๋ยวเราไปเก็บซากปืน
เอาไปเลยค่ะปืนอ่ะ ดิฉันเกิดตรงที่มีปืนเยอะมาก
ไม่เชื่อหรอก
เอาจริงๆ
อ่า เดี๋ยวคนต้องไปตายแน่ ไอ้คนต้องไปจะบวนแต่พิมพ์เนี่ย
ก็เสร็จแล้วค่ะ
อืม
<laughs> หัวเราะน้ำตาเล็ดเลยค่ะ เฮ้ยฉันรัวนะ อืมซูมได้แค่นี้
ใช้สไนสองก่อน
อะไรนะสามสไน
ยิงยิง
ขี้โกงใช้สไน
เฮด headshot ภายในครั้งเดียวก็ไม่ได้ headshot นะครับพูดเล่นพูดเล่นนะครับพูดเล่นนะครับอย่าไปฟัง อย่าไปฟังนะครับ เอาครับเดี๋ยวคือเราต้องพูดเสียงดังหน่อยครับเพราะว่า ผมเป็นคนพูดเบาครับตั้งแต่เออผมรู้แล้ว
ค่ะ ดิฉันพูดเบากว่าคุณเยอะร้อยเท่าเลยค่ะ ฉันเห็นคุณแล้วนะคะ ฉันเห็นคุณแล้วนะคะ อู้หูอู้หู เฮ้ย
โอ้โห ยังเล่นด้วยกัน นี่เป็นไงครับคุณน้องปาย หนูเปิดให้กันครับ
ให้กัน
อืมเปิด
น้องปายเปิด
หนูเปิดแต่ว่าได้เปิดเน็ต
จะเปิดได้ไงเป็นโรงเรียนนี้
เปล่าแบบเอาเอาตายเองตายเอง
เปิดให้สักก่อน
ไปเปิดได้เฉยเปิดได้เฉยเอาเอาตอนนี้กำลัง เออเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปในปืนเรื่อยดู ตายอีกแล้ว <laughs> ไม่ได้ตายอีกทำตายจริงๆเลยตั้งใจอยากทำให้มันตลกดี เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ผมได้บวกหนึ่ง คุณน้องตายคุณน้องปาย ครู รู้ครับรู้ <laughs>